ค่ะสำหรับใครนะคะที่ทำอสังหาแล้วก็อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เราอยู่กับ โอ้ยถือว่าเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณออกเลยแล้วกันนะคะ เป็นพี่สาวแล้วกันจะว่าครูก็คือเรียกเขาพี่ตลอดอะนะ
อืม
พี่สาวแล้วก็พี่ชายที่โอ้ นะงดงามทั้งภายนอกภายในแล้วก็ มีเมจิกสำหรับออบนะขอเชิญพบกับพี่ขวัญเย่เย่ชื่อขวัญเหมือนกันด้วย พี่ขวัญแนะนำตัวนิดนึง
เห็นหน้าสวยๆสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะเรียกว่าพี่ขวัญแล้วกันนะคะจะได้เป็นกันเองเนาะ
ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีความต้องการแล้วก็อยากที่จะขายพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่า
อืม
ที่ดินคอนโด
ค่ะ
หรือว่าทำบ้านขายอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้าอยากที่จะขายได้นะคะก็สามารถมาปรึกษากันได้ค่ะนะคะขวัญยินดีเป็นที่ปรึกษาให้เลยนะคะแล้วก็จากผลงานที่เราทำมานะคะก็ต้องบอกเลยนะว่าลูกค้ารวยขึ้น
ค่ะ อ่า
ความที่ลูกค้ารวยขึ้นและเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นพันธกิจของเรานะคะทุกครั้งที่เวลามีคนที่เขาเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานของเราคือทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ และถ้าวันนี้มันเป็นคุณล่ะคุณอยากจะทำให้บ้านคุณขายได้ที่ดินคุณขายได้อยากจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะก็ยินดีนะคะมาปรึกษากันได้
อืม เบอร์โทร
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0649659465 นะคะ
ย้ายศาลเลื่อนทำพิธีอะไรบ้างนะ
ย้ายศาลยังไม่ย้าย
อ๋อ มีทำ
ตอนนี้ คือใครที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
อืม
มีเขาเรียกว่ามีความตั้งอกตั้งใจที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นสำคัญคือคุณต้องทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะ อยากขายบ้านอยากขายที่ดินนะคะอยากมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ มาพบกันได้เลยยินดีนะคะความเจริญรุ่งเรืองของคุณสร้างประโยชน์ให้คนอื่นนั่นคือภารกิจสำคัญที่ขวัญอยากจะดูแลคุณเลยค่ะ
ค่ะพี่สรุตไม่รู้ไปไหนพี่สรุต นะคะพี่เขาทำงานกันเป็นคู่นะคะพี่ขวัญและพี่สรุตตอนนี้พี่สรุตไม่อยู่ อยู่แถวนี้แหละโอเค ออกกับพี่ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย